เห่อแป๊บเดียว โตเป็นหนุ่มซะละหนุ่มโฟร์ท ณัฐวรรธน์นะครับอัพรูปลง ไอ จี ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยหนุ่มหล่อท่านนี้เนี่ยได้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือแบบโอ้ยหล่อ คือหล่อจริง คือสามารถใช้คำว่าหล่อได้เลยอ่ะ คือใช้คำว่าหล่อได้แบบ unlimited มากๆแม่ ซึ่งโพสต์นี้ของหนุ่มหล่อท่านนี้เนี่ยเจ้าตัวยังให้แคปชั่นด้วยนะครับว่า fresh ที่แปลว่าสดชื่น ในส่วนของคอมเมนต์นะครับก็มีชาวเน็ตรวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิงแห่คอมเมนต์เพียบเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็น ทะเลสร้างเรื่อง อยากว่ายน้ำ ทะเลเดือด วูบเลยนะ โอ้โห น้องพี่ เหนื่อยไหม หล่อไม่รู้จักพัก น่ารักไม่รู้จักพอ ดีนะ ดีนะ ตายละ เอาละ ผมโตแล้วครับ เอาไงดีคิดหนักละ ภูเก็ตขาวมาก การที่น้องโฟร์ททำแบบนี้ โอ้ยหล่อ ก็คือคอมเมนต์เยอะมากๆเลยจนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะอ่านหมดเลยแม่ ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของหนุ่มโฟร์ท ณัฐวรรธน์ชุ่มฉ่ำหัวใจแม่มากๆลูก